จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่พระนารายณ์ราชนิเวศตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานนำจิตอาสาพระราชทานถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะและกล่าวเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีจิตอาสาพระราชทานทหารจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สี่ร้อย คนร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณภายในและบริเวณโดยรอบพระนารายณ์ราชนิเวศเพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสร้างจิตสำนึกในการดูแลบำรุงรักษาซึ่งเป็นสถานที่สำคัญโบราณสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดลพบุรีได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่สำคัญเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนทุกคนทุกฝ่ายต่างตระหนักและให้ความสำคัญในการดูแลความสะอาดเรียบร้อยรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างยั่งยืนสืบไป สนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการ ศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี